รู้ไหมอะไรเนี่ย คั่วหนูนา ดักเอาตรงข้างๆอ่ะ ใส่ตู้ฟรีซไว้ตั้งแต่ หลายเดือนแล้ว ร้อนร้อน
เย็นมากเลยนะเย็นนี้ ค่ำนี้เย็นมากเลย
ใส่น้ำเยอะหน่อยมันจะได้เปื่อย ให้น้ำมันแห้งๆทีนึงเราก็ไปเก็บใบกะเพราป่ามาใส่ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะเอา ย่างลิ้น
ลิ้นหมูย่าง คั่วหนูนา
อยู่ให้อยู่นาอยู่ให้อยู่นา กินบรรยากาศ เดี๋ยว โอเค ผมไม่ได้ให้เปื่อย คั่วกากาม กะเพราป่าเก็บมาเมื่อกี้ เรื่องหอมไม่ต้องห่วง ให้เปื่อยๆเลยตุ๋นๆเปื่อยๆแล้วก็ พอน้ำแห้งงวดดีก็ ค่อยใส่ใบกะเพราป่า เดี๋ยวให้ชิมใช่ไหม ชิมดูชิมดูมันเป็นยังไง ร้อนนะ เป่ากัน ดูกไหม
อืม
มีกระดูกไหม
กระดูกมันกรอบแล้ว
เอา มันมีนกแล้วก็มีหนู มีกระรอกด้วยหนึ่งตัว เบื่อแล้วใช่ไหม โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอให้หมูสุก